ฉี Quest Extended Family สมาชิกของ Legendary Fish มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัว เราจะตกตัวไหนก่อนก็ได้นะ วิธีการก็คือให้ทานอาหารที่เพิ่ม Fishing Skill Food แล้วก็ใช้ Toggle ที่ชื่อว่า Curiosity Lure สามารถเพิ่มโอกาสในการจับปลาหายาก มีโอกาส drop ได้จากเหมืองหิน เหมืองทะเลทราย และเหมืองภูเขาไฟ ตรงจุดตรงนี้ตรงข้างๆกับโจจ้าที่อยู่เยื้องๆข้างหลังจะมีสะพานเล็กๆ สามารถที่จะจับ Missus Angler ได้ ที่เดียวกันกับการจับ Mister Angler และไปที่ทะเล ที่ชายหาดตรงทิศตะวันออกสุดตรงนี้ เมื่อตกปลาลงไปก็จะได้เป็น Son of Crimson Fish ที่เดียวกับ Crimson Fish นั่นเอง ตัวนี้ตกยากหน่อยนะ ตัวปราบเซียน <laughs> ตกไปตั้งหลายรอบกว่าจะได้ ฮึบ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 นี่คือไม่ได้ตัดต่อเลย เพราะว่าอยากให้เห็นช่วงเวลาในการยื้อกับน้องปลากว่าจะได้มาหนึ่งตัวนี่แบบนิ้วมือเคล็ดมากๆ ต้องนับถือใจคนที่ใช้ iPad หรือว่าแท็บเล็ตในการตกปลาเลยทีเดียว มือถือด้วยนะ จอแตกกันหรือยังโอเค ได้มาแล้ว Son of Crimson Fish แล้วก็ไปต่อกันที่ The Sewer หรือว่าในท่อระบายน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น Radioactive Carp ตอนนี้ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะ พรุ่งพรุ่งพรุ่งเออจึ๊ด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 นี่ได้ เขาเรียกว่าอะไร Treasure กล่องสมบัติมาด้วย Treasure ดูดูดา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 ฮึบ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 เรียบร้อย Radioactive Carp แล้วก็ไปต่อกันที่ตัวที่สี่ Glacier Fish Junior ตัวนี้ก็ตกยากเหมือนกัน ใช้เวลานานมาก ตอนแรกก็คือแบบตกได้ประมาณ สี่ห้า ครั้งก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่าคือคือไม่สำเร็จไง ก็คือยื้ออยู่นานมากแล้วน้องก็คือแบบดีดสุดพลังแล้วน้องก็หลุดไป แต่ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว Glacier Fish Junior แล้วก็มาต่อกันที่ตัวสุดท้าย ตรงที่ทะเลสาบตรงหน้าเมืองนะ ก็จะมีตัวนี้เลย Legend the Second ตัวนี้ก็ตกนานอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ Toggle ของดิฉันก็คือใช้หมดไปแล้ว ก็ยื้ออยู่พอสมควรเฮ้ยฮายายาฮาเลลูยาได้มาแล้ว Legend the Second แล้วเราก็สามารถจับครอบครัวของ Legendary Fish ได้ครบแล้ว แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย